วันนี้เราจะไปไหน
เราจะไปดิ้งดอง
<laughs> ดิ้งดองคืออะไร <laughs> อันนี้เราก็จะไปเที่ยว
อะไรไทม์บอลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
บนเขา Lyttelton นะครับเลยจากร้านมานะครับ
ตรงไปตรงไป
ก็จะตรงไปบนเขากันเลยนะครับ
นู่นไงดิ้งดอง
นี่ ไหนเอ่ย
อันไงไม่เห็นหรอ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆ
เราจะไปตรงนั้นนะ เนี่ย
ก็ต้องให้เขาไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่เพราะเรามองไม่เห็น
เพราะว่าที่นี่เขาก็กฎหมายค่อนข้างจะเดือดนะครับ ก็ต้องให้จักรยานไปก่อนครับ เดี๋ยวจะตามจักรยานไปเรื่อยนะครับจนกว่า
สู้ๆ เราจะมองเห็นอีกข้างหนึ่งอะ
มองเห็นอีกข้างหนึ่งนะครับ ว่าเราจะแซงเข้าไปได้ไหม ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง แซงเข้าไปดูครับ สรุปเลยนะครับดิ้งดองสงสัยจะไปเส้นนั้นนะครับ เส้นเมื่อกี้
ขึ้นทางไหนกันวะ
นี่ทางนี้ก็ขึ้นได้นี่
เออแต่ตอนเนี้ยกลับไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปหาทางกลับออกไป
อ๋อมีเอาลุกอยู่200 เมตร ไปไหนอะ ไปดูวิว
ดูวิวนะครับลูก
งั้นหนูเอา
โอ้โห
ไหมอะ
I think so มันเ
ยางมาตอยหรือถ่าน
ป็นถ่านหินมากกว่า
ใช่เพราะถ้าเป็นยางมะตอยต้องมีกลิ่น
ก็นั่นไง ในถังนั่นจะเป็นยางมะตอยอันนั้นจะเป็นหินใช่ไหมเขาเอาเนี่ยมาคลุกกัน
ที่เอามาหลอมมันนะ
มาหลอมกันยังไง มันจะกลายเป็น รถไฟเดี๋ยวไปดูรถไฟกัน รถไฟมันทุกถ่านหินนะครับ ดูนะครับ
ว้าย
รถไฟมันทุกถ่านหินนะครับ
อ๋อนี่ไงตรงนี้ไงที่เราไปเก็บหอย
ไหน
เอาน้องข้ามที่เราปีนกันลงไปจำได้ปะ เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้แหละเพราะแม่จำได้ว่ามองอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นเรือ ตอนเราลงไปอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้แหละ
คือตรงไหนนะ
เนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ยชี้ไปเนี่ยใช่เลยเนี่ย ทำไมอันนี้ก็อันนู้นอ่ะ นี่แหละที่เราปีน
นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ ใครโทรมา เธอร่วงก็ลงไปเก็บอ่ะ เป็นท่าเทียบเรือนะครับ ท่าเทียบเรือลงสินค้า โอ้ ตู้คอนเทนเนอร์เพียบ ฮะ
ใช่ มันให้เลี้ยวขวาเข้าไป
<laughs> ทะลึ่งจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นเขา Lyttelton นะครับตรงนี้ มันสามารถยิงไปทะลุ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราตรงไปนี้มันจะเป็น ไปทาง Sumner นะครับ ตอนนี้เราเมื่อกี้เรามาจากทางร้านนะครับ เรามาทางนี้ ขับรถตรงมาก็จะมาตรงนี้ มันจะเป็นที่ สำหรับที่ชมวิวของนักท่องเที่ยวนะครับ มันจะมี2จุดนะตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็จะไปตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่รถจอด เดี๋ยวเราจะดูนะครับตรงนี้เขียนว่าไง นี่ครับมันจะเป็น นี่ครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเหมืองถ่านหินนะ เขาจะเอายางมะตอยมาคลุกแล้วก็ใส่รถไป <laughs> จริงๆ อันนี้จะเป็น Lyttelton นะฝั่งนู้นตรงข้ามกันมันจะเป็น Diamond Harbour นะครับ ฝั่งนู้นที่เราไปเก็บหอย ไปนิ้งหน่อง
นิ้งหน่อง
เมื่อกี้เลยมาแล้วครับ มันเป็นเส้นทางเล็กๆที่เรา
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น อันนี้เราอะ
ขึ้นไปได้ปะวะ กลัวจัง มึงก็ไม่หลบไปทางนู้นวะ อ้าว
อ๋อนี่
แล้วไปจอดรถที่ไหนวะ ไปขับไปก่อนพ่อ ขับไปก่อน ไม่เราก็ต้องเดินไป โอ้รถสวย อ๋อ นี่ไงสระว่ายน้ำ เนี่ย ที่แอมบอกว่ามีสระว่ายน้ำอะ เออ เราจะต้องไปซ้ายนะ ไหม
ซ้ายก็ได้ขวา เส้นนี้เหรอ
ซ้ายมืออะ
เรา ต้องลงไปใช่ไหมไม่ใช่
ใช่เราต้องลงไป
ขวาหรือว่าซ้าย
อ๋อ ตรงนี้ก็เดินขึ้นไปได้นี่หว่า เส้นซ้ายมือเนี่ยเดินขึ้นไปได้เหมือนกัน
เราก็กลับมาที่เดิม
เดี๋ยวเราจะวนไปรอบ
ขับรถเล่นขับรถเล่น
เดี๋ยวคันแดงนี่เขาจะลง
หมา
ต้องไปเรียกรถคนเดิน
ใช่แน่ใจต้องวนก่อน
เกลส์
โอเคเราก็ถึงเป้าหมาย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งโน้น ไปครับ
โทรศัพท์แม่
ไหนบอกอ่านก่อน
ตัดเสียงออกไป
โอเค ไปเดี๋ยวเราก็จะไป
ดิ้งดอง
ดิ้งดองอีกแล้ว ทำไมมิกซูมอ่ะเดี๋ยว
ซูมตรงไหน
เหมือนซูมอ่ะ
Get noob get noob ตัดเสียงออกไป
ถ่าย
อีกทีหนึ่ง
No vehicle
Vehicle
เฮ้ยอย่าทำวิดีโอสายสิ
และซื้อกล้องมาทำไมไม่ใช้
ก็ไม่ได้ใช้
ดิ้งดอง ดิ้งดอง
นี่นะครับ
อันนี้พ่อถ่ายเองนะเดี๋ยวหนูถ่ายแล้วก็ คนดูงงเวียนหัว นี่ครับมันก็จะเป็น นี่เขาเขียนว่า Lyttelton Temple
ไทม์
Time แปลว่าเวลานะ Time Ball นี่ครับ
มันเขียนว่าเส้นขอบฟ้า
ดู อะไรนะเส้นขอบฟ้า
เนี่ย นิวซีแลนด์ เหนื่อยตรงไหนไม่เห็นเหนื่อย
Heritage New Zealand Time Ball นะครับ ก็ ห่างจากร้านเรามานะครับก็ประมาณ5 นาทีก็ร้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราขับรถมานะอันนี้จะเป็นพวกอุตสาหกรรม ท่าเรือต่างๆนะครับจากที่ มองจากร้านมาก็จะเป็นโซนนี้นะ ก็ นี่ครับ You are here นี่ครับตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับมันจะเป็น Welcome to Lyttelton Time Ball นะครับ นี่ก็จะมีประวัติ เกี่ยวกับบริเวณนี้นะฮะ มันก็จะเป็นทางเดินเข้าไปสำหรับนักท่องเที่ยวที่สามารถเดิน ทางเท้าขึ้นไปแล้วก็จะเป็นสนามหญ้าตรงกลางนะฮะ ก็จะเป็นเวิ้งให้นักท่องเที่ยวเขามีเก้าอี้ให้หนึ่งตัวนะเอาไว้นักท่องเที่ยวนั่งนะ ชมวิวทิวทัศน์ต่างๆ นี่ เห็นอะไร นะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ข้างบนไปชมข้างบนกัน อันนี้จะเป็นเหมือนรถเมล์ใบไทม์หรอ ไทม์จริงด้วย ไทม์ลีฟ
นี่ไง เหนื่อย
ไป
ยายแก่เหนื่อยแล้ว
ก็จะเป็นทางเท้าเดินเป็นขั้นๆขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้วนมาทั้งหมด3รอบนะครับ กว่าจะเข้าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางเดียว รถวิ่งสวนกันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็
ตายสิ
กลับรถก็ไม่ได้นะครับ
ทิกเก้
นี่นะครับ ข้างบนก็จะเป็นภูเขา
บอกว่า how did the time ball drop
ก็จะเป็นต้นไม้ นี่ครับ ก็จะเป็น
เขาบอกว่าColonial Observatory อ่ะ ในเวลลิงตันอ่ะ เขาได้เหมือนแบบ วัดเวลาโดยใช้ ดาวอ่ะ ดาว
อือฮึ
นั่นแหละ แล้วก็แต่ละวัน แต่พวกเขาได้เหมือนแบบส่งเวลา ที่เหมือนแบบ เป็นเวลาจริงๆอ่ะ
อือฮึ
ไปให้พวกเนี้ยที่ทำงานแบบเนี้ย
ดิ้งหน่องไงนะ
อือฮึ
โดยใช้ telegraph อ่ะใน Lyttelton Post Office อ่ะ
อือฮึ
โอเคเหนื่อยละ ขาเจ็บ
อ๋อมีน้องหมา โอ้น้องหมา
นี่ครับ How did the time ball drop? นี่ครับก็จะประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวกันกัน ก็จะมีเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ที่เราขับรถเลยไปนะครับตรงนู้นนะครับมันจะเป็นที่ให้นักท่องเที่ยวได้ชม ลงไปข้างล่างนะครับอันนี้เราก็มาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอีก โซนหนึ่งที่สามารถดูได้นะครับ จะเป็นอุตสาหกรรม ท่าเรือนะครับ พวก ตู้คอนเทนเนอร์อะไรต่างๆ ส่งพวกไม้ ข้ามเกาะ แล้วก็อุตสาหกรรมอื่นๆอีกนะครับ ดูตู้นะ เล็กนิดเดียวนะ คนก็จะเป็นนั่งอยู่ข้างบนนะตรงนั้น คนขับอยู่ข้างบนมิกกี้เห็นไหม คนขับอยู่ข้างบนเห็นไหมเสื้อเหลือง โอเคครับ เราก็ได้มาถึงจุด ที่เที่ยวจุดหนึ่งของเมือง Lyttelton นะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เราได้ทำงาน มาก็วันนี้ก็วันที่20 เมษายนนะครับ แล้วก็ เรามาทำตั้งแต่วันที่ 26 มกรานะครับ นี่ก็เข้าเดือนที่ 3 นี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูป โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วครับ ไปทำงาน มิกกี้ ไม่สน ก็จะมีน้องหมาตัวนึงนะครับ เขาก็จะมองประภาคารนะครับ ไม่รู้มีความหมายอะไร ก็อันนี้นะครับ มันก็จะเป็น เหมือนเสาใบเรือนะครับ แล้วก็จะเป็นหอเวลานะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเรือจากกรีนเรือเบสที่มี หัวเรือไปทำเหมือนเรือไปแต่นี้เขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ จะมีเสา กระโดงเรือมี แล้วก็หอเวลานะครับ อะไรเงี้ยประมาณนี้ ก็ จะประมาณนี้ ก็ใกล้ๆร้านนะแวะเที่ยวตอนเบรก ครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไป เราจะวนหนึ่งรอบ ก็ Lyttelton ก็เมืองก็มีแค่นี้นะมีทั้งหมด
ซ้ายว่าง
ซ้ายว่างโอเคครับไป
Hey guys, welcome to my channel. Today I will teach you. No, today I'm gonna go around Lyttelton Town.
มีทั้งหมด 4 บล็อก
So yeah, I'm gonna go around and
นี่ สระว่ายน้ำ
อ๋อสระว่ายน้ำ
School
there's a school.
อ๋อตรงนี้เป็น primary school นี่ก็เป็น primary school นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
ขวา
แล้วเราไหม แล้วเราอยู่ตรงนี้ จบการท่องเที่ยวมีที่จอดรถหน้าร้านพอดีเลย ไม่มี <laughs> เอา ตะกี้มองว่ามีว่ะ ซ้ายว่างจ้ะ
มีที่เดิม หาที่เดิม
ซื้อที่ไว้วันนี้ นี่ไงร้านซูเปอร์ที่แม่บอกว่าร้านเนี้ย
นะครับนี่ครับ
เขาบอกว่าอร่อยไง
อ๋อ เหรอ ลองอธิบายใหม่เมื่อกี้เขาบอกว่าไงนะ
เขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพ panoramic view ของ ถนนกลางเมืองที่
อือฮึ
Lyttelton ถ่ายเมื่อวันที่ 5 เมษายน
อือฮึ
1923 ถ่ายโดยคนที่ชื่อโรเบิร์ตเพอร์ซี่มอร์
อืม อือฮึ อือฮึ
วันเกิดพศนี้ตายพศนี้
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็น
business บริษัท ก่อนเกิดเล็ก
ภาพสมัยก่อนก็จะประกอบไปด้วยเนี่ย
อะไรกัน
Canterbury Hotel บริษัทนั่นนี่นู่น
นี่ครับอันนี้จะเป็นภาพประกอบของเขานี่ครับที่ก็ถ่ายไว้นะครับ
นี่ไง Canterbury Hotel
เป็น โพลอะไรนะภาพอะไรนะโพโลรามา
Panoramic
panoramic นี่ครับมันจะเป็น เมืองดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวนี้มันไม่มีเค้าโครงเดิมนะครับมันก็จะกลายเป็นเค้าโครงใหม่
ก็อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นร้านเรา ร้านเก่า
เดี๋ยว
ก็ดูแบบภูเขา
นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับอันนี้เป็นเมือง Lyttelton นะครับเมืองเล็กๆน่าเที่ยว ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านที่เราอยู่นะครับตรงหัวมุมสี่แยกไฟ สี่แยกพอดีนะไม่มีไฟแดงนะ
อะไรคือไฟแดงวะ
<laughs> ไม่มีไฟแดงไม่มีไฟแดงเป็นสี่แยกเฉยๆนะฮะหัวมุมสี่แยกนะครับ นี่ครับ ร้านนม Lyttelton นะครับตรงสี่แยกพอดี แล้วข้างล่างมองลงไปก็จะกลายเป็นนี่อุตสาหกรรมนะครับ เป็น ท่าเทียบเรือ แล้วน่าจะเป็นไม้นะครับ ที่เขาขนไม้มา เราจะมีขึ้นรถไฟส่ง ไปท้องที่ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กอันนี้จะเป็นสุนัขดั้งเดิมที่เป็น เคยมีประวัตินู่นนี่นั่นนะครับประมาณนั้น สองแม่ลูกครับ
เปิดด้วย
โอเคครับ เราต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชม